เป็นคนไทยก็ต้องภูมิใจไทยทดแทนคุณให้แผ่นดินนี้ พร้อมใจกันแบ่งรับหน้าที่มุ่งหมายรับใช้
พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน ผมได้รับมอบหมายจากพรรคภูมิใจไทย ให้มาทำหน้าที่แถลงนโยบาย ของพรรค ให้ท่านได้รับทราบเพื่อให้ท่านได้เข้าใจว่าพรรคภูมิใจไทยได้มีนโยบายที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกระดับในทุกสาขาอาชีพอย่างไร การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 นี้ พรรคภูมิใจไทยซึ่งได้หมายเลข 16 ก็ได้มีการส่งผู้สมัครทั้งในระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพจะได้ให้ความไว้วางใจกับพรรคภูมิใจไทย ให้ได้เข้ากลับมาบริหารประเทศและสานต่อนโยบายเดิมซึ่งได้เคยทำให้กับพี่น้องประชาชนมาแล้ว ตลอดระยะเวลาที่พรรคภูมิใจไทยได้เข้ามาบริหารประเทศ ได้เห็นสภาพความเดือดร้อนและปัญหาต่างๆของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดเวลา ซึ่งนโยบายต่างๆที่พรรคได้มีการลงมือทำในขณะที่ได้มีการบริหารประเทศนั้นก็ถือว่าสามารถที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เป็นผลสำเร็จในหลายกรณี เช่นการประกันราคาสินค้าเกษตรซึ่งเริ่มต้นที่ข้าว ซึ่งวันนี้ถือว่าพี่น้องชาวนาได้รับการช่วยเหลืออย่างครบถ้วน การจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับคนชราเดือนละ500 บาท ก็ได้กันครบถ้วน การ จ่ายค่าตอบแทนให้กับอสม.คนละ600 บาท ทุกท่านก็ได้รับกันเช่นเดียวกัน รวมถึงการขึ้น เงินค่าตอบแทนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.ซึ่งได้มีการเรียกร้องกันมานับ10 ปี ก็ได้เกิดเป็นผลสำเร็จในยุคที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ นโยบายของพรรคภูมิใจไทย คือการไม่สร้างหนี้ ไม่นำเสนอโอกาสให้พี่น้องประชาชนต้องมีหนี้ และไม่เอาหนี้มาให้ประชาชน นโยบายของพรรคภูมิใจไทยมีหัวใจอยู่ที่การเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนและทำให้หนี้ของคนยากคนจนหมดไป เพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆที่เรานำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักในช่วงเวลาการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันราคาข้าวเปลือกตันละ 20,000 บาท ก็จะทำให้ชาวนามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน การเอาน้ำเข้านาเอาน้ำเข้าไร่ ไปยังพื้นที่เกษตรกรรม ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะปลูกพืชทางการเกษตร ได้ ผลและสามารถที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน การจ่ายค่าตอบแทนให้กับอปพร ชรบตำรวจบ้านกลุ่มแม่บ้านเดือนละ600 บาทต่อคนก็จะทำให้พี่น้องประชาชนที่เข้าไปมีจิตอาสาตรงนั้นก็สามารถมีเงินเพิ่มขึ้นมาอีก เด็กน้อยเยาวชนทั้งหลายที่มีความสามารถเล่นกีฬาเก่งๆอยากเป็นนักกีฬาอาชีพการสร้างศูนย์ฝึกนักกีฬาอาชีพก็จะทำให้ เด็กเหล่านั้นมีโอกาสที่จะสร้างรายได้มีรายได้ เป็นเงินเดือนเดือนละเป็นแสนก็ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น การโอนเงิน100 ล้านบาทเข้าไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ไม่ว่าจะเป็น อบจ. เทศบาลอบต.เพื่อเข้าไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวก็จะสามารถทำให้เงิน100 ล้านบาทนั้นเข้าไปยังพื้นที่ได้โดยตรงก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่มีศักยภาพขึ้นก็เป็นการสร้าง ให้พื้นที่เหล่านั้นมีเงินสะพัดในพื้นที่จากการท่องเที่ยวนั่นก็คือการทำให้พี่น้องประชาชนมีเงินเพิ่มขึ้นมาอีกเช่นเดียวกัน ใครไม่มีที่ทำกินก็มีที่ทำกินให้ ทั้งในเมืองในชนบทพ่อค้าแม่ค้า หาบเร่ทั้งหลายก็ไม่ต้องหนีเทศกิจ มอเตอร์ไซค์รถตู้ก็ไม่ต้องหนีตำรวจ พี่น้องประชาชนที่เป็นชาวไร่ ชาวนาก็ไม่ต้องหนีป่าไม้ นั่นคือสิ่งที่เราคิดเพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากคนจนซึ่งจะทำให้ทุกคนมีเงินเพิ่มแน่นอน การลดภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือแวตจาก 7% เหลือ 5% คือลดไป 2% ก็จะทำให้สินค้าถูกลงพี่น้องประชาชนซึ่งซื้อของและจะต้องจ่ายภาษีแวต 7% ในปัจจุบัน ก็จะซื้อสินค้าได้ถูกลงมีเงินเก็บเข้าใส่กระเป๋า 2% จากราคาสินค้านั้นก็จะทำให้พี่น้องมีเงินเหลือมีรายได้เพิ่มขึ้นมาในกระเป๋าขึ้นมาในทันทีของถูกลง ของก็ขายได้มากขึ้น ทุกคนในประเทศจะได้รับประโยชน์กันทั่วหน้า สิ่งต่างๆเหล่านี้อยากจะขอเรียนกับพ่อแม่พี่น้องที่รักว่าเป็นความตั้งใจที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนและทุกเรื่องที่เราได้นำเสนอเป็นนโยบายของเราเราทำได้ทันที เรากล้าที่จะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะทุกเรื่องเราได้มีการศึกษาและเรารู้ว่าเราสามารถทำได้จริง เรากล้าทำให้คนไทย และเราเป็นพรรคการเมืองที่พูดแล้วทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่เป็นผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ก็ล้วนแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและวันนี้เมื่อมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็หวังโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศที่จะให้กับเราและเราก็พร้อมที่จะกล้าทำให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนมาในช่วงเวลาอันสั้นเนื่องจากเวลามันน้อยแต่ยืนยันครับว่าทุกเรื่องที่นอกจากที่ผมได้เรียนมาแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้จริงๆ พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ก่อนที่ผมจะลาทุกท่านไป ผมมีภาพยนตร์ตัวอย่าง ของนโยบายที่เราตั้งใจที่เรากล้าทำให้กับคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร เป็นภาพยนตร์ที่ สะท้อนให้เห็นถึงสภาพปัญหาและแนวทางในการแก้ปัญหาจากพรรคภูมิใจไทยสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรนะครับเชิญชมและผมจะขออนุญาตลาทุกท่านไปนะครับผมพรรคภูมิใจไทยหมายเลข16ครับขอบพระคุณครับ
ตอนนี้นะคะระบุปัญหาความไม่พอใจของชาวนาค่ะว่า
ส่วนต่างที่เกิดขึ้นระหว่างราคาอ้างอิงกับราคาที่เกษตรกรขายข้าวได้จริงๆเนี่ยมันมีส่วนต่างกันเกิดขึ้นและนั่นก็ทำให้เกษตรกรต้องขาดทุนอย่างหนักนะครับ
เกิดมานี่มันเป็นกรรมเป็นเวรของชาวนาอีหลีเด้เป็นกรรมเป็นเวรตั้งแต่โตแต่เดิมมา ตั้งแต่เป็นชาติไทยมานี่นะบ่เคยชาวนาบ่เคยรุ่งเรืองน้ำหมูจักเที่ยผู้เฮ็ดเขาในวันเถาะไข่กะแพงผงซักผ้าซักฟอกอิหยังขึ้นหมดขึ้นหมดฮอด ราคาอีหยังทุกอย่างที่อยู่ในประเทศที่เฮาเป็นอุปโภคบริโภคใส่อยู่กูเมื่อนี่ขึ้นเทิงพืชก็ขึ้น ใส่อยู่ในเมืองก็ขึ้นคนจนเมืองคบคนจนบ้านนอกยากพอปานกันทุกมีแต่ทุกใส่ข่อยเพราะว่าอิหยังของขึ้นนี่หน้าเท่าหน้านี่ก็แย่ก็มูแต่ว่าสิไปบอกกับเผยก็บ่ได้ดอก มันก็ได้เป็นกรรมเป็นเวรเก่าเวรตั้งแต่พ่อแต่แม่มาที่ให้ลูกเฮ็ดหน้ามากก็ยากถ้าไม่มีชาวนา ประเทศไทยอยู่บ่ได้บ่มีเกษตรกรรมประเทศไทยบ่ได้กินหยังจักอย่าง บ่ได้สแต็กหยังจักอย่างในโลกนี่เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดให้กินบ่มีผู้รับใช้เพิ่น เพิ่นสิไปจ้างด็อกเตอร์มาดำหน้าจ่อยมันก็ดำบ่เป็นยานหอดฝนตกค่ำ จ่อยโลดจำนำนี่มันสร้างแต่หนี้ มันบ่เคยสร้างความดีให้เด้มันสร้างหนี้เด้เอาความทรมานทนทุกข์มาให้เด้ บ่แม่นเอาความดีมาให้เด้ อันนี้มันเป็นมาแต่หลายศาสตร์หลายสมัยเลยเด้ มันบ่ได้ฮ้องก็เป็นเด้ แต่บาดนี้ มันมาเว้าเรื่องหลักประกันนี่ มันเสนอหลักประกันนะบ่มีไผประกันให้จักเที่ยหรอก ตั้งแต่เกิดมานี่เลยแต่สิพ่อ60 ปีหรอก บ่เคยมีจักเที่ย บักจำนำเขานี่ให้เขามาไล่เงินให้เขามาไล่หนี้สร้างหนี้ให้ประชาชนสร้างหนี้ให้คนจนสร้างหนี้ให้คนอ่อนแอชาวนานี่เราอ่อนแอก็มูแย่ก็มูจนก็มูทุกข์ก็มูคือผู้เฮ็ดเขา บ่มีผู้ซอยได้ดอกเรื่องนี้คันยกเว้นนะยกเว้นมาเจ้าของนี่สิอดทนมันก็อดทนบ่ได้มันก็จำเป็นต้องจำนำจำเป็นต้องเป็นหนี้แต่ปานนี้ไปหาสารนะสิบ่เอาอีกจักเทื่อ
พรรคภูมิใจไทยมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืน กับนโยบาย ปลูกแล้วไม่เป็นหนี้ กองทุนประกันราคาสินค้าเกษตรข้าวเปลือกตันละ 20,000 บาท เรากล้ายกเลิกการจำนำราคาข้าวที่สร้างหนี้ให้ชาวนา เปลี่ยนเป็นประกันราคาข้าวเปลือกตันละ 20,000 บาท เลือกเบอร์ 16 พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำกล้าทำให้คนไทย